หลังจากที่ลุงยาสังเกต หลายครั้งแล้วนะครับ ปกติเมื่อก่อนนี้พอพอลุงยาเห็นใบใบประมาณนี้ลุงยาจะรีบเติมน้ำเลยนะครับปรากฏว่าสองวันให้หลังใบเขาเน่าแล้วก็บัวก็ชะงักเลยนะครับ ถ้ายังไม่ผ่านสิบวันอย่าอย่าเพิ่งให้เขาล้มไปนะครับถ้า เขาล้มแช่น้ำไปก็คือเมล็ดข้างในจะไม่เจริญเติบโตก็คือฝักจะเน่าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการบังคับให้เมล็ดเขา ติดฝักสมบูรณ์เราจะต้องปักไม้ปักเหล็กหรือว่าไม้ไว้นะครับประมาณสิบวันนะครับเนี่ยนะครับแบบนี้นะครับ ลุงยาก็จะปักค้ำเกสรไม่ให้ล้มนะครับสิบวันนะครับ หลังจากสิบวันแล้วเราก็ปล่อยให้เขาล้มไปตามธรรมชาติหรือจมน้ำไปนะครับ อ่ะครับ <laughs> อ่าสวัสดีนะครับท่านผู้ชม อ่าดอกที่แปดก็บานแล้วนะครับวันนี้ <laughs> บานวันวันสงอ่าฝนตกเลยนะครับวันนี้ อ่าสำหรับ อ่าลูกไม้อ่าไส้เกสรอ่าแฟนซีดอกที่แปดเขาก็ อ่าไส้เกสรขาวแดงขาวแดงทั้งทั้งดอกเลยนะครับแต่ว่าแต้ม อ่าแต้มเกสรสีเหลืองหน่อยเดียวครับตรงนี้ครับตรงนี้ นี่นะครับ จะมีเกสรสีเหลืองอยู่แถวตรงนี้นะครับตรงนี้ คือ นะครับ ก็เป็นเป็นสไตล์แฟนซีของสำหรับลูกไม้ ต้นนี้นะครับเพราะเมื่อประมาณดอกที่ดอกที่สามนะครับเกสรเขาแดงเขาแดงทั้งทั้งดอกเลยนะครับ เสร็จแล้วดอกที่สี่ก็ เป็นฮาฟแบ่งครึ่งดอกที่ห้า เกสรสีแดง สีแดง หนึ่งในสามนะครับแล้วก็ดอกที่หก ดอกที่หกลุงยาดอกที่หกเกสรสีเหลืองทั้งดอกเลยนะครับ แล้วก็ดอกที่เจ็ดก็คือคลิปที่แล้วดอกนี้นะครับเดี๋ยวลุงยาดูก่อน อ่าดอกที่เจ็ดดอกนี้ก็อ่าคลิปที่แล้วนะครับก็เกสรสีเหลืองจะมีอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ แต่ลุงยาเก็บเกสรไปหมดแล้วนะครับ <laughs> อันนี้นะครับ ก็ เกสรเกสรของเขาก็อยู่ในนี้นะครับห้าวันแล้วนะครับดอกนี้ แล้วก็ลุงยาก็เก็บเกสรในวันที่สองนะครับสำหรับดอกที่เจ็ดอ่าเดี๋ยวไปดูตอนลุงยาเก็บเกสรอ่าดอกที่เจ็ดกันนะครับดอกนี้นะครับ ครับท่านผู้ชม <laughs> ดอกนี้บานบานเมื่อวานนี้นะครับแล้วทีนี้ ดอกนี้ดอกนี้ก็ อีกสองวันอีกสองวันจึงจะบานนะครับ แล้วทีนี้วันนี้ฝนตกนะครับลุงยาคลุมไว้ตั้งแต่เช้านะครับเพื่อ อ่าจะงีบเกสรเขานะครับเพื่อเอาไปผสมอีกดอกหนึ่งนะครับดอกนี้ดอกที่แปดนะครับดอกนี้ดอกที่นี่นะครับดอกที่แปด ก็จะบานอีกสองวันนะครับ อ่า <laughs> นี่นะครับดูชม ก็ยังเปียกๆอยู่นะครับ ก็อ่าสี อ่าสีเหลือง สีเหลืองหนึ่งส่วนแล้วก็สีสีแดงห้าส่วนนะครับลุงยาจะงีบเกสรออกหมดเลยนะครับเพื่อ เอาไว้ผสมนะครับ ดอกนี้ผสมพันธุ์เมื่อ อ่าคลิปคลิปที่ผ่านมานะครับดอกที่เจ็ดนะครับลุงยาผสมพันธุ์แล้วนะครับ เกสรสวยมากนะครับนี่นะครับ และในนี้อ่าเมื่อเช้าโดนน้ำก็เลยยับอ่าลุงยาจะงีบแล้วนะครับ งีบเกสรเก็บไว้นะครับ อ่ะแค่นี้พอนะครับ นะครับ จะมัดไว้เลยนะครับ ไม่ให้ลมเข้า เพราะว่าอ่าถ้าถ้าดอกนี้บานดอกนี้ก็จะปลูกประมาณอ่าวันที่สี่นะครับอ่าเกสรก็จะเปื่อยเน่าไปนะครับ เพราะถูกน้ำฝนน้ำค้าง อ่าลุงยาจึงต้องถนอมเกสรไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ อ่าใส่ในกล่องไว้นี่นะครับแล้วเดี๋ยวลุงยาไปแช่ในตู้เย็นแช่ในช่องผักนะครับ ด้านล่างสุดเลยนะครับ นะครับ อ่ะครับ <laughs> อ่าเกสรดอกที่เจ็ดลุงยาเก็บก็อยู่ในนี้นะครับ อ่าลุงยาก็ได้อ่าแช่แช่เย็นไว้นะครับ ก็ เก็บสองรอบนะครับ เช้ารอบเย็นรอบนะครับเนี่ยนะครับ ก็เก็บจนหมดเลยนะครับสำหรับเกสรเขา นะครับ อ่าเดี๋ยวลุงยาจะเอาเกสอันนี้นะครับ อ่าผสมนะครับ ก็ สำหรับต้นนี้นี่อ่าถือว่า <laughs> แปลกมากเลยนะครับ ปกติจะสามวันดอกหนึ่งนะครับ แต่ต้นนี้ห้าวันเลยนะครับสำหรับดอกนี้อ่าแล้วก็มาถึงดอกนี้ห้าวันใช้เวลาระยะเวลาห้าวันเลยนะครับ ดอกถึงจะบาน ท่านผู้ชมที่ผสมเกสร อ่าผสมเกสรแล้วนะครับ ทำอ่าปักไม้ไว้เลยนะครับสิบวันนะครับ จึงจะเอาออกแล้วให้เขาล้มไปนะครับ อ่าถ้ายังไม่ผ่านสิบวันอย่าอย่าเพิ่งให้เขาล้มไปนะครับ ถ้า อ่าเขาล้มแช่น้ำไปก็คือเมล็ดข้างในจะไม่เจริญเติบโตก็คือฝักจะเน่าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการบังคับให้เมล็ดเขา อ่าติดฝักสมบูรณ์ เราจะต้องปักไม้ปักเหล็กหรือว่าไม้ไว้นะครับ ประมาณสิบวันนะครับเนี่ยนะครับแบบนี้นะครับ อ่าลุงยาก็จะปักค้ำเกสรไม่ให้ล้มนะครับสิบวันนะครับ อ่าหลังจากสิบวันแล้วเราก็ปล่อยให้เขาล้มไปตามธรรมชาติหรือจมน้ำไปนะครับ อ่าลุงยาจะไม่ไม่ดูดไม่ดูดน้ำต้อยออกมานะครับ ก็จะใช้วิธี <laughs> คนเลยนะครับ เพราะว่าถ้าดูดน้ำต้อยมาน้ำต้อยก็จะ อ่าน้อยนะครับ น้ำต้อยเขาน้อยนะครับ นะครับ ก็จะมาจุ่มมาจุ่มในในละอองเกสรที่ลุงยาได้เก็บแล้วก็แช่แช่เย็นไว้นะครับ นะครับ ก็คนหลายๆรอบนะครับ เพื่อ อ่า นะครับ นะครับก็ อ่ะก็ อ่าเสร็จแล้วนะครับสำหรับการผสมเกสรดอกนี้ อ่า ลุงยาก็จะใช้ถุงคลุมไว้เลยนะครับเพราะว่า อ่าลุงยาเพิ่งจะเอาถุงออกเมื่อกี้นะครับเพราะฝนเขาตกเริ่มตกตั้งแต่เช้านะครับเนื่องจากอิทธิพลของอ่าพายุดีเพรสชันนะครับ ก็จะคลุมคลุมเอาไว้นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดฝนเขาตกลงมาน้ำก็จะเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวลุงยาจะ อีกอย่างหนึ่งก็การการผึ้งกันแมลงมาผสมด้วยนะครับคลุมไว้เลยนะครับ อ่ะประมาณหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเขาก็จะหุบนะครับเพราะว่าเกสรเขาผสมแล้ว อันนี้ป้องกันไม่ให้น้ำฝนเข้าไปนะครับ อ่าเดี๋ยวลุงยาจะไปผสมดอกนู้นต่อนะครับนู่นนะครับดอกนู้นนะครับ อ่ะนะครับ <laughs> ดอกนี้ก็เพิ่งเริ่มบานนะครับ อ่านี่นะครับทรงสวยมากนะครับดอกนี้นะครับนี่นะครับอ่ากลีบเขาเจ็ดกลีบนะครับนี่นะครับ อ่าเพิ่งจะเริ่มบานนะครับยังตอนนี้ประมาณแปดโมงครึ่งนะครับ ลุงยาก็รีบรีบมาผสมเกสรนะครับ อ่าสำหรับดอกนี้ก็อ่า ลุงยาผสมไว้กับอ่าดอกอ่าลูกไม้ อ่าลูกไม้ดอกดอกที่เจ็ดนะครับพร้อมกันนะครับลุงยาก็ปักไว้นะครับอีกสามวันก็จะปล่อยให้เขาล้มนะครับ ก็มาจุ่มมาจุ่มที่น้ำต้อยเขานะครับแล้วก็ ปัดนะครับ นะครับ จุ่มที่น้ำต้อยดอกแม่นะครับเพื่อให้ภูกันเขาเปียกแล้วเรามาก็ปัด ที่ละอองเกสรตัวผู้นี่จะ อ่าตะวันที่สองนะครับวันที่สองเขาก็จะเป็นละอองเกสรตัวผู้นะครับ อ่านะครับ อ่ะครับ อ่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วลุงยาก็จะใช้ถุงคลุมไว้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้อ่าน้ำฝนหรือว่าแมลงมามาตอม ละอองเกสรให้ปนเปื้อนนะครับอ่ะ คลุมไว้เลยนะครับ <laughs> อ่า เดี๋ยวลุงยาจะไปผสมดอกนู้นต่อนะครับ อ่าอันนี้ อันนี้สีม่วงนะครับสีม่วง สีม่วงใช่เกสรสีแดงนะครับ อ่าก็เพิ่งเริ่มบานเหมือนกันนะครับแต่ว่า อ่าสายพันธุ์นี้เขาไม่ติดฝักนะครับเพราะฉะนั้น <laughs> ลุงยาผสมไปหลายหลายดอกแล้วนะครับเขาไม่ติดฝักนะครับก็คือเป็นหมันนะครับสำหรับต้นนี้เนาะ ก็อันนี้กลีบกลีบเกสรเก้ากลีบนะครับเก้ากลีบเกสรเยอะมากนะครับสีขาวเปลี่ยนเป็นชมพูไส้เกสรสีเหลืองนะครับ น้ำต้อยเขาเยอะมากนะครับลุงยาก็จะดูด ดูดออกมาให้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ นี่นะครับน้ำต้อยเต็มเลยนะครับ น้ำต้อยเยอะมาก นะครับ เนื่องจากว่าเกสรเขาใหญ่นะครับ นะครับ เสร็จแล้วลุงยาก็จะ จุ่ม จุ่มที่น้ำต้อยนะครับแล้วก็มาปัด ปัดที่ละอองเกสรผู้นะครับ แล้วก็คนนะครับ ครับ ก็จะสังเกตน้ำต้อยจะเป็นสีเหลืองนะครับสีเหลืองขุ่นๆนะครับ ขาวขุ่นๆนะครับก็คือ อ่าละอองเกสรเขาก็ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับลุงยาก็ ดูดน้ำต้อยคืนนะครับ <laughs> เยอะมากครับเยอะมากเนี่ยนะครับ น้ำต้อยเขาเยอะมากก็ อ่ะเสร็จแล้วก็คนนิดนึงนะครับ นะครับ อ่ะ <laughs> ก็ อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็จะ เอาถุงคลุมเขาไว้นะครับเพื่อไม่ให้น้ำฝน เขาลงมาลงมาที่ละอองเกสรที่น้ำต้อยเขานะครับ คลุมไว้เลย อ่ะเสร็จแล้วนะครับ ก็ประมาณอ่าหนึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากผสมแล้วเดี๋ยวเขาก็จะ ปิดนะครับเราก็จึงจะดึงดึงถุงออกนะครับเวลากลีบเขาเขาปิดแล้วนะครับเพื่อ อ่าป้องกันไม่ให้น้ำฝนลงเข้าไปอ่าผสมกับน้ำต้อยนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูด้านนู้นนะครับ เอ่อต้นนี้เป็นสีม่วงนะครับ เอ่อสีโทนโทนสีม่วงอ่อนสวยมากนะครับดอกบานวันที่สองนะครับสำหรับต้นนี้ นะครับ โทนโทนสีม่วงอ่อนนะครับสีม่วงอ่อนสวยมากนะครับเปลี่ยนเป็นชมพูในวันที่สามนะครับ <laughs> เอ่อต้นนี้สวยมากนะครับก็ เอ่อลุงยาก็มี มีต้นเล็กอีกต้นหนึ่งนะครับแล้วก็มีหัวด้วยนะครับต้นนี้นะครับ อ่าถ้าท่านผู้ชมรับว่าจองเข้ามานะครับสำหรับอ่าต้นนี้นะครับ นะครับต้นนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูต้นนี้นะครับ สำหรับต้นนี้เป็น สีน้ำเงินนะครับลุงยาเรียกว่าเป็นสีน้ำเงิน อมม่วงนะครับ สีน้ำเงินอมม่วงนะครับ นี่นะครับ สวยมาก ทรงต้นยังยังยังโตไม่เต็มที่นะครับ แล้วก็ดอกดอกบานวันที่สองนะครับสำหรับดอกนี้ อ่ากำลังจะบานนะครับ สวยมาก ลุงยาพามาชม อ่าด้านนี้นะครับที่เป็น เป็นเมล็ดที่ลุงยาเพาะไว้นะครับ ก็ <laughs> ก็เป็นเทคนิคใหม่ๆที่อาจจะมาแนะนำนะครับ เนื่องจากว่า น้ำฝนหรือว่าน้ำก๊อกต่างๆเวลาเรา มาเติมมาเติมในลูกบัวที่เรากำลังเพาะอยู่นะครับ อพอเติมลงไปแล้วจะสังเกตว่าสองวันสามวันใบเขาจะเริ่มเน่านะครับเนื่องจากว่า น้ำยังเป็นกรดด่างอยู่นะครับก็คือคล้ายๆเขาเรียกใส่ น้ำดื่มนะครับที่เราใส่ ลุงยาเรียกไม่ถูกนะครับเพราะว่าเป็น เดี๋ยวลุงยาจะเปิดให้ดูนะครับ ขั้นตอนนี้ไม่ให้น้ำไม่ให้น้ำเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นระยะ บัวนี้ระยะ ยี่สิบวันนะครับยี่สิบวัน ท่านผู้ชมที่เพาะแบบลูกยานี้อย่าให้น้ำเข้าไปเลยนะครับ เขาก็จะเริ่มงอกเริ่มแทงขึ้นมาเนี่ยนะครับใบใบใบลอยน้ำเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับใบนี้นะครับ นะครับ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ชมอันนี้ อันนู้นระยะเวลายี่สิบวันส่วนอันนี้ระยะเวลาสิบวันนะครับ อันนี้นะครับระยะเวลาสิบวันนะครับก็ นะครับ <laughs> คือ เอ่อหลังจากที่ลุงยาสังเกต หลายครั้งแล้วนะครับอ่า ปกติเมื่อก่อนนี้พอพอลุงยาเห็นใบใบประมาณนี้ลุงยาจะรีบเติมน้ำเลยนะครับเอ่อปรากฏว่าสองวันให้หลังใบเขาเน่าแล้วก็บัวก็ชะงักเลยนะครับ ลุงยาก็มา วิเคราะห์เขาจะต้องเป็นกับน้ำน้ำใหม่แน่นอนนะครับดังนั้นอ่าถ้าเพื่อนท่านผู้ชม กำลังเพาะเมล็ดบัวอยู่อ่า ภายในหนึ่งเดือนแรกอย่าไปเติมน้ำนะครับห้ามเติมน้ำเลยถ้าจะเติมน้ำต้องเอาน้ำ ในถังที่เรา อ่าเรารองเอาไว้ประมาณครึ่งเดือนนะครับเพื่อให้สารเคมี อ่าฆ่าเชื้อและฆ่าเชื้อโรคสารเคมีที่ใส่ในน้ำฆ่าเชื้อโรคนะครับตกตะกอนไปก่อนนะครับ แล้วบัวก็จะ ใบสีเขียวแล้วก็เจริญเติบโตไวแบบนี้นะครับนะครับ ก้านเขาจะโชว์โชว์ขึ้นมาเลยนะครับนี่นะครับ <laughs> นี่นะครับ ก้านเขาชูขึ้นมาเลยนะครับคือชูขึ้นมาเหนือน้ำนะครับ เดี๋ยวประมาณอีกสัปดาห์ลุงยาก็จะแยก อ่าไปลงกระถางใหญ่นะครับ ก็ <laughs> สำหรับ เทคนิคเทคนิคนี้ลุงยาเพิ่งจะเริ่มเริ่มเริ่มทำนะครับ รายละเอียดก็ยัง ให้ท่านผู้ชมทราบเป็นคร่าวๆนะครับ ก็ คือไม่ให้น้ำฝนลงไปนะครับ เพราะบัวเขายังอ่อนอยู่แล้วก็ เหมือนกับว่าเหมือนปลานะครับ ปลาเรา เวลาเราใส่ถุงมาเราจะปล่อยลงบ่อเราต้องพัก พักไว้ก่อนนะครับ ให้เขาชินกับอุณหภูมิของน้ำ อะไรต่างๆ เพื่อให้ปรับน้ำใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นกรรมวิธีนี้ลุงยาจึง อ อยู่ในขั้นตอนทดลองนะครับ อยู่ในขั้นตอนทดลองก็ <laughs> คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมสำหรับ บัว ไส้เกสรแฟนซีนะครับ ลูกไม้นะครับ ดอกที่ ดอกที่ ดอกที่แปดนะครับ ดอกที่แปดไส้เกสรสีแดงแล้วก็มีสีเหลือง นิดนึงนิดนึงนะครับ ก็คือแถวเดียวนะครับ ก็ <laughs> เป็นการผสมเกสรเพื่อ ปรับสายพันธุ์ของเขาให้พัฒนาสวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ นะครับ อันนี้ระยะระยะสิบวันครับ ระยะสิบวันเมล็ดเขานะครับ เมล็ดเขา เมล็ดเขาระยะสิบวันนะครับ อันนี้ระยะยี่สิบวันนะครับ ก็ประมาณอีกสองเดือนลุงยาก็จะมี ลูกไม้ใหม่ๆ ขึ้นมาแล้วก็ทรง ต้องการทรงที่สวยๆเท่านั้นนะครับ ทุกเมล็ดแล้วก็ทุกฝักลุ้นลุ้นทุกต้นเลยนะครับ ในร้อยเมล็ด ทรงของบัวจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ไปแล้วนะครับ